สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับคือว่าหนหางจระเข้นะครับว่าหนหางจระเข้ก็มีสมุนไพรทางยานะครับสมุนไพรทางยานะครับใช้ วุ้นข้างในนะครับเป็นยานะครับสมุนไพรพื้นบ้านชื่อว่าว่านหนังจอระเข้ว่านหางจระเข้นี่มีสรรพคุณทางยานะครับคือเอาวุ้นปอกเอาวุ้นข้างในนะครับใช้เป็นยานะครับใช้เป็นยา เอามาทาผิวหนังนะครับป้องกันแสงแดดนะครับป้องกันแสงแดดเป็นพิษนะครับป้องกันแสงแดดเป็นพิษหรือถูกไฟร้อนไฟลวกน้ําร้อนลวกก็ใช้วุ้นนะครับใช้วุ้นตัวนี้คือว่าหนังจีนตะคตัวนี้นะครับมาทาผิวพอกไว้นะครับอาการ ปวดแสบปวดร้อนการปวดแสบปวดร้อนผุพองก็จะหายครับก็จะหายนะครับ,ก,รบก็ให้เอาวุ้นนะครับวุ้นกูขาวมันที่อยู่ข้างในนะครับบอกดีๆล้างดีๆแล้วก็มาทามาพอกนะครับสำหรับเป็นเป็นผุพองแผลผุพองแผลไฟลวกนะครับน้ำร้อนลวกนะครับสำหรับสบคุณของวุ้นทะวัานนังกอเค สคระสำคุณอีกอย่างหนึ่งครับก็ปอกก็เปลือกออกดีๆนะครับอย่าให้ถูกยางนะครับ่าให้ถูกยางยางอย่าให้ถูกตานะครับก็ปลอกเอาวุ้นนะครับวุ้นก็ขาวนะครับรับประทานนะครับเนี่ยรับประทานเพ่อเป็นยาสมานแผลในกระเพาะครับสมานแผลในลำไส้นะครับ วานแผลเนเพาะสมานแผลในลำไส้นะครับคือรักษาโรคลำไส้นะครับรักษาโรคกระเพาะนะครับสำหรับสรรพคุณของวัานหังจระเข้นะครับใช้วุ้นข้าวขาวนะครับมาเป็นยานะครับสำหรับว่านหังจระเข้นะครับอามาปลูกไว้นะครับแล้วก็ลองทำดูในเมื่อมีอถูก ไฟลวกน้ำร้อนลวกเอามาใช้ดูหรือกระเพาะมาดีลำไส้มาดีก็ใช้บ้นนะครับรับประทานนะครับบ้วนเนขาวนะครับรับประทานเป็นยานะครับบำบัดนะครับลำไส้กระเพาะนะครับมีสรรพคุณทางยาแก้อาการอักเสบนะครับแก้การอักเสบสำหรับบ้ญนวันหนังหยาบแคบครับสำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ